คนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจบน้ำส่งทั้งแฟนทั้งลายทั้งไอจีคิดไปเองของ้างเดียวแค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานาว่นอนวนานกะหักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันน,น,นาเงินหวัวใจ ็นจังได้ละที่นี่เขาปิดโอตำแน่งเจ้าของหัวใจสุดทยเจ้าจคงดีนังห้องให้น้ำตาไหลพราะปานฟ้าหวัวได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอดหันบอกฮัได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาวสารก่อนหัวใจแหลก่านปีตํานานหาเขาข้างเดียวอยุซื่อื่อก็ดันสื่อเบื่ออใจไปหาวงแจบเพียงแค่เพลยเแล็บเขาก็ยังบอแลบ่เลียยวบ่ต้องโทษภัายใจมันบองเฟี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ่ ว่าจือบอว่าจือบอวัใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ เป็นจังได้ละทีเขาเปิดโต้ตำหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายก็ได้แต่นงห่งให้น้ำตาไหลพบปานฟ้าหัวได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่อดทานบอกหักด้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในเพันจบแล้วโอสาด ่อนหัวใจแหลกลานปีนตำนานหาเขาข้างเดียวยื้อซื้อกระดันซื่อบือเอาใจไปหาองแจมเพียงแค่พลายเล็บเขาก็ยังบบแล่โบเลียวบ่ต้องโทษภายใจมันบ่อเฟี้ยวบอกเจ้าของคำดี ต่ตั้งแต่บทแทนบอกเธอนด่เป็นคุณหักเป็นได้ก็แค่นี้ฝนจบแล้วอุสารก่อนหัวใจแหลกลานปีตำหน้าเธอเขาข้างเดียว ซื้อซื้อก็ดันซื้อเบื่อเอาใจไปหามงแจมเพียงแค่ปลายแล้วพวเขาก็ยังบ่แล่บอลเดียวบ่ต้องโทษภัยใจมันบ่เฟี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจืบอบ่ว่าจืบอบ่ว่าจืบอบ่หัวใจถา,ามเจ้าของคำเดียวว่าจืบอบ่ 오. <susur>